สวัสดีครับ นี้ พามาดูวัวตอนเย็นๆกันเนาะ อัปเดตนะครับ ลูกผสมบรามันสองตัวผสมเทียมไปแล้วครับ ผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไปหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งผสมการเมืองสามสามห้าสี่หนึ่งตัวครับ ตัวนี้ครับตัวแดงอ่ะตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้อายุประมาณสิบหก สิบเจ็ดเดือนนะครับ ผสม การเมืองสามสามห้าสี่ไปเมื่อวันที่ วันที่หนึ่ง ครับ ก็รอลุ้น หวังว่ากำเนินน่าจะให้ลูกเนื้อที่ เนื้อน่าจะมาเร็ว เพราะว่าของเฮียตั้มแกใส่เนื้ออยู่แล้ว <laughs> พวกเอาสาลีมาส่ง <laughs> เดลิเวอรี่ได้ละ
อ่ะ วางแข็งแรงไว้เบ็ด ก็นี่แหละ มันจะมาใส่งัวมันมั้ง แต่นี่สุดท้ายวิ่ง
Thank you เฮ้ย เดี๋ยวก็พัง
อ้าวโถเขาก็วางฟลีกันอย่างนี้แหละ ยางแบน มึงยังไม่แคล้วกูจะบอกมึงให้
บอสมายัง
หมาที่ไล่
นะ
เหี้ย เนื้อแม่งคงนุ่มเนี่ยจะนุ่มกว่าฮะนุ่มกว่า สักน็อต
สักนัด
โอ้อ่านเยอะ โบกูโบกูเถอะพวกเจ้าจะล่อหน้ามึง
ขอบใจมาก
ไม่ต้องขอบใจขอบใจแลกเบียร์ได้ไหม
โอเคมาต่อกันครับ นี่ฮะ อายุประมาณสิบเจ็ดเดือน สูงร้อยสี่สิบ ห้าแล้วมั้งครับน่าจะใกล้ร้อยห้าสิบแล้วครับ ตัวแดงนี่ ส่วนตัวเหลืองนี่ครับ ผสม ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ไปผ่านรอบแล้วครับผสมไปเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนา ผ่านรอบแรกไปครับก็รอลุ้นรอบที่สองต่อ ก็หวังว่าน่าจะได้เนื้อจาก ซี วาย แล้วก็สีที่เข้ม เพราะแม่เขาสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ นี่ ผสมประมาณสองตัว ตัวแดงนี่จะเป็นวัวที่มันค่อนข้างเฟรมกระดูกจะใหญ่นิดนึงครับจะใหญ่หน่อยเนื้อจะมาช้า ส่วนตัวตัวเหลืองๆตัวเหลืองนี้มันเฟรมกลางๆครับเนื้อค่อนข้างเต็ม แต่ผสมไปก็รู้สึกว่า กินเก่งขึ้นนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าจะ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 ตั้งท้องหรือเปล่าต้องรอลุ้น ถ้าผ่านสักรอบสองนี่ ไม่แน่ใจว่า จะสาวได้หรือยังต้องปรึกษาคุณหมอ ถ้าสาวได้เราก็จะสาวครับ พาไปดู พัฒนาการของลูกผสมบีฟมาสเตอร์ สองเดือนมานี้เดือน สองสองเดือนที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะมากครับโตดีมาก อ่า ตอนนี้ครบสิบเอ็ดเดือน วันพรุ่งนี้ครับวันที่เก้า ตัวนี้ครบสิบเอ็ดเดือน วันที่สิบสอง ให้ดูแผ่นหลัง กินเก่ง ชัดๆครับ ดูกินนะ เพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่ก็ ลองดูครับต้องลองเอง คิดว่า ความคิดส่วนตัวนะคิดว่า โซลูชันเนี่ยครับให้ลูกโครงสร้างดีนะ ตัวนี้ยาวมากเลยครับวัวตัวนี้ ยาวจริงๆตัวนู้นก็ยาวนะครับแต่ตัวนู้นจะเป็น ยาวด้วยลึกด้วย แต่แม่เขาจะ แม่ของตัวนี้ครับจะเฟรมจะใหญ่นิดนึง ไซส์ประมาณหกร้อยเนาะ ก็ต้องรอ รอเนื้อรอ ความสมบูรณ์รออายุ ดูเนื้อด้านท้ายครับ นี่ ชัดๆ ท่านใดสนใจนี้ผมก็ สนใจจริงๆก็โทรทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ก่อนเป็นสัตว์รอบแรกถ้าเป็นสัตว์ หนึ่งรอบแล้วผมก็จะไม่ขายแล้วครับไม่ได้เปิดแบ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ครับเคยบอกเพื่อนๆไปแล้ว ว่าจะเปิดแบ่งยันตอนที่วัวเป็นสัตว์รอบแรกครับ ถ้าเป็นปุ๊บ ไม่เปิดแล้วครับ จะผสมแล้ว พันธุกรรมดีครับพ่อน้ำเชื้อนอก สองตัวนี้ฮะ พ่อเดียวกัน ดับเบิลยู บี Solution หกสิบเจ็ดทับหก ดูกันเนื้อด้านท้าย เห็นไหมฮะ ดูหลังเส้นหลังตรงดิก ส่วน ลูกผสมบรามันนี้ ไม่ได้เปิดแล้วนะครับ ตอนนั้นเปิดไว้ ถ้าจะไม่ผิดไว้ตัวละประมาณหกสิบห้าคะแนน ตอนนี้ผสมแล้ว ก็เอาไว้ลุ้นลูกดีกว่าครับ ลุ้นให้ติดด้วยลุ้นลูกด้วย เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง สิบหก ฟาร์ม Beef Master and Brahman ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่รับชมนะครับผม